เปิดโผหนังจีนที่น่าดูดีกว่านะคะ พี่ปอชอบดูหนังจีนไหม
ครับ ชอบครับ
เพราะฉะนั้นนะคะมีอะไรน่าติดตามในปีนี้เชิญชมค่ะ ในปี สองพันสิบห้า ซึ่งก็ยังคงเหลือเวลาอีก สิบ เดือนต่อจากนี้นะคะ มีหนังจีนแล้วก็หนังฮ่องกงจำนวนหลายเรื่องที่จ่อคิวรอเข้าฉายอยู่ค่ะ ปีนี้นี่มีแทบทุกแนวค่ะ ทั้งหนังแฟนตาซีหนังเหนือธรรมชาติหรือว่าหนัง Coming of Age นะคะโรแมนติกดราม่าและก็หนังแอคชั่นที่เป็นจุดขายของหนังจีนมาทุกยุคทุกสมัยค่ะเริ่มกันที่จงขุย
อืม อืม
Snow Girl and the Dark Crystal นะคะ ที่นำเรื่องราวของเทพกึ่งปีศาจในตำนานจีนโบราณมาเล่าใหม่บนจอเงิน โดยได้นักแสดงหนุ่มเฉินคุนมาประชันบทบาทกับหลี่ปิงปิง เรื่องที่สองนะคะก็คือ The Laundry Man ค่ะ หนังแนวแอคชั่นและ Black Comedy ที่ไม่ค่อยมีให้เห็นนักในวงการหนังจีน โดยหนังได้นักแสดงหนุ่มชาวไต้หวันจางเซี่ยวฉวนนะคะ มาสวมบทเป็นนักฆ่าที่ถูกวิญญาณตามหลอกหลอนตลอดทั้งเรื่อง โดยหนังมีกำหนดเข้าฉายในช่วงฤดูร้อนนี้ ถัดมาอีกเรื่องนะคะก็คือ Office ที่ดัดแปลงมาจากละครเพลงเรื่อง Design for Living โดยหนังเล่าเรื่องราวของความรักของคู่พระนางหนุ่มสาว ที่ต่างก็ทำงานในวงการโฆษณาที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความวุ่นวาย โดยหนังได้ตู้ชีฟองนะคะ มานั่งเก้าอี้ผู้กำกับ ส่วนพระเอกและนางเอกของหนังเรื่องนี้ก็คือนักร้องหนุ่มเฉินอี้ซินนะคะ แล้วก็ถังเวยค่ะ เรื่องที่สี่ก็คือ Port of Call หนังแอคชั่นที่ได้รับเลือกให้ฉายปิดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติฮ่องกงปีนี้ โดยหนังได้กัวฟู่เฉิงมาสวมบทเป็นตำรวจที่เข้าไปสอบสวนคดีอาชญากรรม ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวสองครอบครัวต้องถึงกับแหลกสลายไม่มีชิ้นดี ปิดท้ายนะคะที่หนังเรื่อง Fleet of Time ที่เป็นหนังแนวโรแมนติกโรแมนติกดราม่านะคะที่นำแสดงโดยนักแสดงหนุ่มที่ฮอตที่สุดในเวลานี้อย่างเอ็ดดี้เผิงค่ะ อืมเรื่องนี่ดูมีกลิ่นอายเหมือนเกาหลีญี่ปุ่นเบาๆเนาะ
เอ็ดดี้เผิงเมื่อกี้ที่คุณบอกว่า
หล่อ
หล่อไหม
หล่อ
ไปดูหนังตอนนี้เขาเข้าอยู่
เรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้หงเฟยหงไง
อืม
ที่หนังบูและผมบอกกันเลยนะนี่ชอบซิกแพคใช่ไหมชอบมีหน้าอกใช่ไหม
ค่ะ อ่า อ่า
ต้องไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้
โอ้โห ครบเลยใช่ไหมคะ อ่าโอเคหวงเฟยหงจองตั๋วเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ใช่เออเอ อสุดยอด
<laughs> มา